สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามู เครื่องรางสายฤาษีของปู่ฤาษีกา แห่งบ้านดงมัน ตำบลคำนาดี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าในสูตรสายฤาษีเขาให้ความสำคัญในจำนวนเรื่องมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคล เหมือนสายฤาษีภาคกลางหรือสายจอมขมังเวทภาคกลางหรือเปล่านะครับ ปู่ฤาษีนะครับ เป็นศิษย์แก่อาวุโสสุดในบรรดาศิษย์ฤาษีโสรสนะครับ ที่มหาสารคามบรบือนะครับ ซึ่งผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าปู่ได้เรียนวิชาอะไรบ้าง แล้วเรื่องเก็บมวลสารนี่พาไปเก็บที่ไหนบ้าง การเก็บมวลสารของสายฤาษีนี่ เขามีการพลีการเลือกดูยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับปู่
ครับผม สวัสดีครับ
ปู่แต่ก่อนนี้เป็นฤาษีไหม
ไม่เปลี่ยนครับผม
คือตอนปู่อยู่กับปู่โสรสนี่เขายังตอนนั้นยังไม่มีศัพท์คำว่าฤาษี
ใช่ครับ
ตอนนั้นปู่โสรสนี่เขาเรียกว่าอะไรหรือปู่เฉย
เรียกผมใช่ไหมครับ
ๆครับ
ส่วนมากเขาจะเรียกผมว่าทำกาเฉยๆใช่
ทำกา ครับ
ปู่ฤาษีโสรสท่านจะเรียกอย่างนี้
ครับ
นั่นแหละ
แล้วใครมาเรียกเป็นปู่แล้วชาวบ้านทั่วไปเรียกปู่ว่าไง
เขาก็เรียกปู่
ปู่กา
ใช่
ยังไม่มีฤาษี
ยังไม่มีฤาษี
ฤาษีมาตอนไหน
ปกติแล้วเขาก็เรียกปู่ฤาษีกาฤาษีกามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับเขาเรียกมาอย่างนี้
เขาเรียกอย่างนี้
ครับปู่ตอนที่อยู่กับปู่โสรสเนี่ยเขาท่านสอนเรื่องอะไรบ้าง
สอนเรื่องทางให้ทำดี
ครับ
พูดดีทำดีคิดดีทำดี
ครับ ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับทางคาถาเป็นพวก
ครับ
เล่นแร่แปรธาตุ
ครับ กว่าจะได้เรียนคาถานี้เล่นแร่แปรธาตุต้องไปอยู่ปฏิบัติกี่ปี
3 ปีครับผม
3 ปีอยู่ๆนี่จะมาขอเอ้ยโอ้ขอเรียนหน่อย
สาม ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาครับ
ใช่ครับ ผมไปปฏิบัติกับท่าน3 ปี
ครับ
ท่านถึงบวชให้ผม
ครับ
บวชแล้วคิดว่าจะได้กลับมาที่บ้าน
ครับ
ต้องอยู่กับท่านปฏิบัติร่ำเรียนอยู่กับท่าน10 ปีอีก7 ปี
อีก7 ปี
ใช่
ช่วยทำนากินเป็นสมาชิกในบ้านเขาเลย
ทำนา ใช่ครับผม
ครับ
ทำนา100 ไร่
ครับ
ทำอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ อ่ะ กฎของฤาษีข้อปฏิบัติของฤาษีมีอะไรบ้างครับปู่
ข้อปฏิบัติของฤาษีก็รักษากายวาจาใจครับผม
ผู้ถือบวชอะ รักษากายวาจาใจแค่นั้น
ครับผม แค่นั้นครับ
ครับ บทสวดมนต์ของปู่ฤาษีนี่เหมือนพระไหม
ไม่เหมือนเหมือนแต่ไม่เหมือน
ดูเหมือนจะเหมือน
ใช่เหมือนแต่มันไม่เหมือน
แต่มันไม่เหมือน
ใช่
มีบทเฉพาะไหมปู่
มันก็มีที่ทำไปวันนั้นนะครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะตอนหลังจากถ้าใครดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเสียงสวดของฤาษีทุกวันนี้ที่บสวดทุกวัน
ครับผม
ปู่สวดเอาหน้าจำจริงสวดเอาหน้าหรือสวดจริงจัง
สวดเอาจริงๆนี่แหละครับ
ครับ
ไม่ได้เอาหน้าไม่ได้เอาอะไรก็สวดไปตามนั้นนะครับผม
นะครับ
จะไม่มีแบบที่ว่า แกล้งทำหรือแกล้ง พิเรนทำครับ
ครับปู่ วัตถุมงคลสายฤาษีเนี่ยเขาจะเน้นมวลสารหรือเน้นการปลุกเสกหรือยังไงมากกว่า
ก็มัน ก็มีประกอบกันครับผม
ครับ
ก็หนึ่งมวลสารดีแล้วก็ปลุกเสก
ครับ
อย่าง ที่เป็นทางการให้มีสมาธิมีความเชื่อมั่น
ครับ
ในสิ่งของวัตถุมงคลตัวนั้น
ครับ
นั่นแหละมันถึงจะมีอานุภาพขึ้นมา
ครับ
หนึ่งไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆกูได้คาถาตัวนี้กูก็จะมาทำพิธีปลุกเสก มันไม่ได้หรอกครับผม
ต้องไปเรียนสมาธิก่อน
ต้องฝึกสมาธิครับผม
ครับ มวลสารอ่ะที่ขึ้นชื่อว่าหายากที่สุดเนี่ยที่ตามตำรานี่ป่านนี้ยังหาไม่ได้มีอะไรบ้างปู่
คือหาไม่ได้คือ ไม้แย่กอด
ฮะ
ไม้แย่กอด
ไม้แยกกอดคือไม้อะไรครับปู่
ใช่ ไม้ที่ หมายถึงว่า มีจิ้งจกหรือแย่ก็ได้ เดไม้ตัวนั้นเข้าไป หรือจะเป็นจิ้งจกหรือจะเป็นแย่
ไม้แย่แย้อ๋อพระนี้เขาเรียกว่าไม้แย่กอด
ใช่ไม้แย่แย่ ใช่นั่นแหละมันจะกอดออกมา นั่นแหละหายาก
หายาก
ใช่
ครับอ่ะ
ตัวนี้แหละมันหายาก ที่ผมตามตอนนั้นกับปู่โสรสตามไปประเทศลาวตามไปคนนี้เขาก็บอกว่าเขาว่าอยู่พุ่นกับไปเขาว่าไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เจอสักทีมีแต่เขาว่า
เป็น ครับ ครับ มีแต่เขาว่า
ใช่
อยู่ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น
ใช่ตามไป
อ่ะ ไม้แย่กอด
ใช่ไม้แยกก่อน
ก็คือไม้แย่แย้นั่นแหละครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยอ่ะอันนี้ขึ้นชื่อว่าหายากไหม
ครับผม หายากครับผมตัวนี้แหละหายาก
ตัวนี้จะอยู่ในป่าลึกเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับผม
ตัวนี้คือไม้
เชียร์ เลี้ยวร้อยป่าครับผม
ร้อยป่า
เชียร์ร้อยป่า
เครือร้อยป่ามันเป็นเถาหรือเป็นต้นครับปู่เป็นเถา
ใช่ครับ เป็นเถาครับ เป็นเถาวัลย์ครับผม
นี่เครือร้อยป่า
นี่มันจะเป็นใยแบบนี้นะครับผมถ้าของแท้ นี่
ของแท้เปลือกต้องเป็นใหญ่
ต้องเป็นใย
อันนี้คุณสมบัติโดยตรงโดยไม้เดียวๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็มีอานุภาพของมัน
ครับ
นะยังไม่ได้ปลุกเสกอะไรมันก็มีอานุภาพของมัน
ครับ
ในตัวของมัน
ครับ
ใครๆพวกเกจิทั้งหลายเขาก็ตามหากัน
ครับ ปู่นี่เอามาทำอะไรตัวนี้
เอามาทำมูลสารมันจะทำได้ทุกๆอย่างหลายๆ หลายๆอย่างที่เอามาประกอบถ้ามีตัวนี้
ครับ ถ้ามีตัวนี้
ใช่
จะเสริมเรื่องคงกระพัน
ใช่ทางเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ ก็ตัวนี้
ไม่ตำราเหล่านี้นะครับไม่ได้ปู่ฤาษีกาคิดขึ้นนะ
ไม่ได้คิดครับ
เป็น 100 200 300หรือปู่ฤาษีเขาสืบทอดกันมา
สืบทอดกันมาเลยครับผม
ครับผม
ของตัวนี้ที่ผมไปตามมา อยู่ที่ประเทศลาวครับผม
ครับ
ถ้าใครอยากได้
ปู เอามาเยอะไหมได้มา
ก็ได้มา2 กระสอบ
คือเจอแล้วเอามาให้เต็มที่เลย
ก็จ้างคนแถวนั้นละพาไป
ครับ ไม่ใช่ไม้ห่วงห้าม
ก็ไม่ใช่ว่าไม้หวงห้าม
คนที่รู้วิชาเท่านั้นถึงรู้
ใช่แต่ว่ามันก็คนที่รู้มันถึงรู้
คนที่รู้แหล่งหรือรู้อะไรนะครับถึงรู้นะครับ
ใช่
ปู่มีคนเขาบอกว่าปู่มีคนเอาไปใส่ ปลาข้อปลาช่อน
ใช่ปลาช่อนแล้วก็ฟัน
ปลาช่อนปลาดุก
นี่ เดือนที่แล้วนี่แหละ ที่ผมส่งไปให้หลวงตาอยู่ที่ไหนนะ ที่ ลพบุรีหรือที่ไหนนี่แหละ
ครับ
ก็ส่งไปให้ท่าน
ครับ
ท่านเอาไปถึงท่านก็ทำคลิปมาให้ดูท่านก็เอาปลาช่อนมาตัวหนึ่งท่านก็ตัดท่อนขนาดนี้แหละเอายัดใส่ในปากปลาท่านก็ฟันลงคลิปให้ดูเลยนะ แต่ปลาน่ะตายแต่ไม่เข้า
เพ ราะปลาเนี่ยมันช้ำมันโดนบนแรงกระแทก
มันช้ำ ใช่เจ้ากระแทกครับผม
แต่ไม่เข้า
แต่ไม่เข้าแต่ก็ตายอยู่ดี
ครับ
เพราะว่ามันโดนแรงกระแทก
ใส่ในหมูใส่ในอ๋อ ต้องใส่ในสิ่งมีชีวิตนะครับ
ใช่
เพื่อที่เขาจะปกป้องชีวิตนะครับถ้าไปใส่ต้นไม้ต้นไม้นี่ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ครับ
มันไม่ได้ มันไม่ได้มีคุณสมบัติปกป้องชีวิต
ครับผม
ใครบอกว่าไปใส่อื่นๆมันจะเข้าไหมไม่ใช่นะครับ
แต่ผมไม่อยากจะแนะนำให้เอาไปลอง
ไอ้ลอง เฮ้ย
คือมันขึ้นอยู่ที่ตัว
มันมีคนอยากรู้ปู
ถ้าคนอยากรู้ก็ไปลองปลาก็ได้
เดี๋ยวผมจะไปลอง
นั่นแหละไปลองได้
คือ
นะของตัวนี้
ถ้าจะไปแขวนคอหมาแล้วยิงนี่
อย่าไปทำ
ตาย เลย
อย่าไปทำ
ไอ้คนไปลองแขวนนี่ตายเลย
อย่าไปทำนะ
อย่าไปทำนะครับนี่เสร็จเรียบร้อย อันนี้เครือเขาหลง
คือว่าอีกอย่างหนึ่งคนที่เขาเอาไปคนที่เขานี่เขาก็ต้องมีวิชากำกับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามันของตัวนี้มันดีในตัวของมันอยู่แล้ว
ไม่ต้องใช้วิชากำกับแต่ถ้ามีวิชากำกับจะเจ๋งขึ้น
จะดีขึ้น นะนั่นแหละ
เสร็จแล้ว
คือว่าส่วนมากอาจารย์ที่เขาเอาไปเขาก็เอาไปแช่น้ำมันสัก
ครับ
ให้ลูกศิษย์
อ๋อเพื่อให้ลูกศิษย์เหนียว
ใช่ครับ
ปู่เอามา2 กระสอบนี่กะใช้หลายสิบปีเลยเหรอ
มันไม่ได้กันนะแต่วันใครก็ติดต่อมาก็ส่งให้เขาใครอยากได้ก็แบ่งปันเข้าไป
อันนี้ให้แบ่งปันท่อนเท่าไหร่เนี่ย
ปกติแล้วผมก็แบ่งปันเขาท่อนละ500แต่ผมเข้าไปอยู่ในเฟซในครูอาเกิลหรือว่าที่เขาทำขายท่อนขนาดนี้ผมถามแกล้งถามเขาเขาบอกว่าเท่าไหร่ผมถามเขา เขาบอกว่า5,000
5,000
ใช่ไม่เชื่อลองเช็คดูก็ได้
ใครไม่เชื่อที่นี่ท่อนละ 500ปู่ให้หมดแล้วจะมีเหรอเนี่ย
ใช่ มีผมก็กลับลงไปเอา
รู้ที่
ขึ้นรู้ที่ครับ
รู้ที่ อันนี้นะครับ ท่อนละ500นะครับ
ใช่
คือใครจะไปซอยทำตะกรุดทำอะไร
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่จะเอาไปทำอะไรบางคนเขาก็เอาไปทำ
ก็แล้วแต่
แต่บางอาจารย์เขาก็หาตัวนี้แหละ ไปทำอะไรพวกพญาป่าเข็ดหรือตาทิพย์เขาเอาไปผสมใส่มูลสารของเขา
ไปเพิ่มพุทธคุณอิทธิคุณ
ใช่ครับใช่ครับผมนี่แหละตัวนี้แหละที่เขาเอาไปผมก็ถามเขาเหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไร
อยากรู้เหมือนกัน <laughs> คือบางวิชาปู่รู้นะครับบางวิชาไม่รู้
อยากรู้เหมือนกัน ไม่รู้
แต่เขารู้ว่าต้องใส่ตัวนี้
ใช่ผมก็แกล้งถ้ารู้ผมก็แกล้งไม่รู้
ครับ
มันถึงจะได้วิชาจากเขา
ครับอันนี้เขาไปใส่ไปผสมเป็นผงอีกพิเศษอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับผม
เขามีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ
ใช่แต่ว่ามันขาดตัวนี้เขาก็เลยหาพอผมโพสต์ออกไปเขาก็เลยตาม
ครับ
เขาก็เลยมาเจอเขาก็เลยบอกว่าทดสอบให้ดูที่ผมก็เลยทำให้เขาดูเขาก็บอกว่าโอเคใช่
อ๋ อ คือคุณซื้อใน Google เนี่ยคุณอาจจะโดนนะครับ
ครับ
เพราะมันเป็นท่อนอะไรก็ไม่รู้แต่เนี่ยปู่ทดสอบให้ดูว่า
ใช่เป็นท่อนนะ ทดสอบให้ดูมันเป็นต้องมีใย
ต้องมีใยเหมือนใยบัว
ใช่ต้องมีใยเหมือนใยบัวถ้าไม่มีใยไม่ใช่ครับ
ถ้าไม่มีใยไม่ใช่
ใช่ครับผม
อันนี้ถัดไปเป็นเครือเขาหลงป่า
เจียเขาหลงป่าของตัวนี้หนึ่ง มันจะเกี่ยวพันกันธรรมชาตินะผมไม่ได้เอามาทำเองนะครับผม
อันนี้มันเป็น มันขึ้นไปอย่างนี้หรือมันหกมันหลายหลายอันมารวมกัน
มันก็เป็นแบบนี้มาเลยครับ
นี่มีปู่มีท่อนใหญ่ด้วยนะ
มีครับผมท่อนใหญ่ก็มี
นี่ปู่อันนี้ตั้งใจมาทำอะไร
ก็เอามาทำมูลสารนี่แหละครับผม
ตั้งใจมาทำมวลสาร
ใช่ครับผมมาทำมูลสาร
อันนี้มีคุณโดยตัวของเขาเองยังไงบ้างครับ
ใช่มีคุณในตัวของเขาเอง ถ้าใคร มันจะเป็นแบบนี้ถ้าเอาไปแขวนไว้ที่หน้าร้านที่ทำธุรกิจค้าขายถ้าใครหลงเข้ามา แล้วก็จะ เข้ามาแล้วก็อยากเข้ามาอีก ก็เหมือนท่านนี่นะมาแล้วอยากมาอีก
เฮ้ย ไม่ใช่ผมที่มาบ่อยๆมาเที่ยวมาบ่อยๆเนี่ย ผมเที่ยวมาบ่อยๆเนี่ยผมจะขอไป
โอ้เหรอ
เฮ้ย จริงเว้ยเฮ้ยกูก็โดนของปู่เหมือนกัน <laughs> ก็คืออันเนี้ย ไปแฝนไว้ตามร้านค้า
ใช่ตามร้านค้าที่คนลด
ไม่ต้องนะครับตัดเป็นท่อนเล็กๆนะครับหรืออะไร
ท่อนเล็กๆครับผม
เดี๋ยวหายนะครับ
ท่อนเล็กๆแล้วก็เอาใส่กับตะกร้าสตางค์หรือกระเป๋าสตางค์ก็ได้
แล้ว ครับ ครับ
เงินทองจะไม่ขาดสนอันนี้มันจะเกี่ยวกันโดยอัตโนมัติของมัน
ทุกอันเลยนะครับ
ทุกๆอัน นี่แหละครับถ้า ปกติถ้าทางครูบาอาจารย์เขาจะเรียกว่า นางพญาเคียเขาหลง
มันใหญ่
ใช่
อ๋อนี้
ของตัวนี้มันจะมีพวก นางไม้รักษาอยู่
ครับ
ของเขา
ครับ นี่นะครับ ที่มาหลงมาเนี่ยไม่ตั้งใจหลงมาเอาของนะครับ
ลงมาเอาของ
หลงมาคือ นี่นะครับปู่อันนี้ปู่ทำเป็นเครื่องรางอ่ะเป็นที่สำเร็จแล้วใช้ได้อะไรได้บ้าง
ก็เป็นทำพวกประหลัดฉีก
ประหลัดขีก
ใช่หรือก็เอาไปทำเป็นพระ นะนั่นแหละ
ไปบวชไปทำเป็นพระ
ไปบทไปทำมาทำเป็นพระ
พระขุนแผนพระอะไรจะใช้สูตรนี้
พระขุนแผนพระอะไรทางสาริกามั่งหรือทางสายเสน่ห์ทางเมตตามหาเสน่ห์
ครับ ครับ
ทางป้องกันตัวนี่แหละพวกนี้นะครับผม
ครับ นี่นะครับ คือเป็นความเชื่อไม่ใช่100 ปีนะครับหลายร้อยปี
หลายร้อยปีครับผม
นี่ คือ
คือว่ามันต้องมีที่ไปที่มา
แค่แฝนท่อนไม้ไว้หนึ่งท่อนนะครับ
ครับผม
มันสามารถเรียกแขกได้ไปแฝนเถอะ
ใช่ครับผมสามารถ
<laughs> ไม่ต้องใช้อันนี้ไม่ต้องดีกว่านางกวัก
ดีกว่านางกวักครับผม
คือนางกวักเนี่ยเราต้องปลูกอีก
ต้องปลูกเสกคือว่าอีกอย่างหนึ่งนางกวักนี้ ปกติแล้วอยู่แถวบรบือ
ครับ
ผมเห็นเยอะนะ
ครับ
นางกวัก
ยังไง
ที่เขาขายมันแจวสะเพา
<laughs> บางทีก็มีนายกวัก
เดี๋ยว
<laughs> มีนายกวักยายกวัก ป้ากวักลุงกวักน้ากวักมีหมดเลยแถวบอระบือ
นั่นแหละ
ของแท้
ของแท้เลยนะ
<laughs> นี่นะครับ ปูอย่างนี้แบ่งขายไง
คือถ้าอยากได้เขาก็ให้เขาไปเป็นท่อนเพราะว่า ถ้า ปกติแล้วผมจะทำเป็นตะกรุดขนาดนี้
ครับ ตะกรุดเป็นดอกเป็นดอกไป
เป็นดอกเป็นดอกไปแล้วก็ลงอักขระคาถา
ครับ
ทางเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ลงไป
ครับ
ของที่มันดีในตัวอยู่แล้วเราก็ลงคาถาเพิ่มแล้วก็ปลุกเสกให้เขาอีก มันก็จะมีอานุภาพขึ้นมาอีกครับผม
นี่นะครับเป็นสายฤาษีอ่ะไปที่เหล็กไหลเหล็กไหลคืออะไรปู่
คือนี้มันเป็นเหล็กไหล <coughs> คือเหล็กไหลตัวนี้มันจะเป็นเหล็กไหลดูดซับครับผม
ครับ อันนี้เป็นเหล็กธรรมชาติเลยเหรอ
มันอยู่ที่ ในถ้ำในเขาครับผม
ครับ
มันจะเป็นของธรรมชาติของ
ไม่บอกสถานที่นะครับเดี๋ยวเก็บไว้เก็บเอง
ครับผม
ปู่ไม่บอกเลยค่ะ
ไม่บอกครับผมถ้าบอกแล้วจะ
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นไปทำไมเก็บ
ไปเก็บก่อน
นี่อยู่จังหวัดไหนบอกจังหวัดได้
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้อยู่ที่
อยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทยครับ
ครับ เนี่ยเป็นของดีในตัว
ถ้ำประกายเพชร
ปู่พูดอย่างนี้ไปไม่เจอหรอก <laughs> ถ้ำประกายเพชรเขาจะตั้งชื่อถ้ำไว้เป็นมงคลแต่ถ้าใครได้ยินชื่อถ้ำนี้ลองไปหาดูก็จะต้องพลีออกมาอีก
หาดู ใช่ แต่ต้องไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเอาได้ง่ายๆนะ
ครับ
ปกติแล้วถ้าคนไม่มีอะไรผมไม่อยากจะแนะนำเข้าไปเพราะว่า
ถ้าคนไม่มีวิชาอย่าเข้าไป
เขา จะเข้าไปเพราะว่าไปเจอโครงกระดูกเยอะหลายพอสมควรที่จะไปเอาตัวนี้
เฮ้ยปู่ผมขอตามไปทำคลิปได้ไหม
ค
ผมอยากเห็นเนี่ย
ือว่าอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้ำนี้มันเป็นถ้ำลึกลับ
โห
เข้าไปมันจะมีหนองน้ำ
เดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆนะครับแล้วก็จะมา เข้าไปลึกไหมผมเข้าลึกไม่ได้
ลึกครับผม
ผมกลัวผมจินตนาการล้านเจ็ด
ลึกครับผม
ครับ
ถ้าเอาไปสายหรือแบตอะไรเข้าไปนี้ ไม่ได้ถึงหรอกมันหมดก่อน
มันหมดก่อน
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อ๋อมันอาจจะมีแม่เหล็กหรืออะไรดูด
ครับผม
ครับ
ต้องใช้เทียน
ครับปู่เอาไปเก็บมาทีหนึ่งเยอะๆไหม
ก็พอเอามาได้ไม่ใช่ว่าจะเยอะเกินไป
ปู่แต่ละอย่างเนี่ย ปู่ต้องมีพิธีพลียังไงต้องตั้งถาดบัตรพลีไหม
คือต้อง ก็ต้องที่ไหนก็ต้องไปขอเขาถ้าเขาให้เราค่อยๆเอาถ้าเขาไม่ให้เราก็อย่าไปเอา
ครับ มีอย่างนั้นด้วยเหรอ
ใช่
ไม่บัตรพลีนี่เขาบอกว่าขอเองเออเองของ
ไม่
สายฤาษีนี่ต้องเออเองไหม
ไม่แล้ว
ครับ
ต้องขอเขาแบบที่สื่อสารกับพูดกับเขาเลย
นี่นะครับ โป วันก่อนผมได้ยินเขาบอกว่า ผมคนตาบอดมันเจ๋งตรงไหน ผมคนตาบอดตั้งแต่เกิด
คือผมคนตาบอดตั้งแต่เกิด
นี่นะครับเป็นมวลสารสายฤาษีนะครับที่ปู่ใช้อยู่
ถ้า ผมคนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดนี้หนึ่งเขาจะมีเทวดารักษาอยู่ในตัวเขา
ครับ
สังเกตดูนะพวกคนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดนี้เขาทำอะไรเขาหาอะไรเขาก็ได้ มีเทวดารักษามีเทวดาป้องดูแลเขา
ครับ
ถ้าเราอยากจะทำ ของวัตถุมงคลของเราที่เอามาทำยัดใส่ที่ ปลายประหลัดฉิก ให้ดีที่สุดก็คือให้ได้ เส้นผมคนตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะ
ครับ
เอามาทำพิธีแล้วก็ยัดใส่ ในปลาย ประหลัดฉิก
ครับ
นั่นแหละเอาไปทำธุรกิจค้าขายนี้
ทำไมเขาใช้คติความเชื่ออะไรครับปู่
คือว่าหนึ่งพวกคนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดนี้มันจะมีพวกเทวดารักษาเขา
ครับ เขาจะหาเส้นทางเจอ
ใช่ สามารถเลี้ยงตัวได้
คนคือถ้าเราสังเกตตามโลกความจริงเลยนะครับคนตาบอดเขาจะมี เซนส์หรือมีความรู้สึกที่เหนือคนทั่วไป
ใช่ เหนือคนทั่วไป
คืออย่าไปปรามาสสบประมาทนะครับว่า
ใช่
ตาบอดตาบอดแต่เขาเจ๋งกว่าเรานะ
เก่งกว่าเราครับผม
<laughs> เราตาดียังหาของไม่เจอเลย
ใช่คนตาบอดนี้เขายังไม่สิ้นคิดนั่นแหละ
ครับ
แม้แต่คนแขนดีตาดีมีทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ก็ยังได้ไปพึ่งพาคนตาบอด
ครับ นี่นะครับเป็น มวลสารที่ปู่ฤาษีกา ใช้ในการ หุงหาปู่ไม่มีของสายดำไม่มีกระดูกผีไม่มี
ไม่มีครับผมไม่เล่น ไม่มี
สายฤาษีเขาเนี่ยเขาไม่เล่นสายนี้เลยปะ
บางคนก็เล่นบางคนก็เล่นบางคนก็เล่นบางคนก็ไม่เล่นแล้วแต่เขาแล้วเขาชอบอะไรก็เลี้ยงของเขาแต่ผม
ครับ
ไม่เล่น
อ๋อสายปู่ฤาษีกานี่ไม่เล่น
ไม่เล่นครับ
ปู่โสรสก็ไม่สอน
ไม่สอนท่านบอกแค่ว่าลูกเอ้ย ถ้าไปเล่นแล้วถ้าเล่นพอรู้ก็หยุดได้
ครับ
อย่าไปหลงเข้าไป
อ้าวมันมีอีกอันหนึ่งนี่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 อันนี้อะไร
อันนี้นี่ก็ไปได้มาจากปู่โสรส อันนี้มันเป็นไหมจูงผี
ปู่โสรส
ใช่ขอ
ที่เสียนะ
ใช่ไปขอท่านมาเพื่อจะมาเอา
ครับ
ผูกหุ่น เมื่อเราทำพิธีผูกหุ่นเรียกคนรักกลับมาต้องเอาฝ้ายไหมจูงผีนี้แล้วมาผูก
หมายจูงผีก็คือสายสิญจน์จูงผีน่ะ
ใช่ครับผม
ผีไหนก็ได้หรือผีต้องผีเฮียนด้วย
ผีอะไรก็ได้ขอให้ฝ้ายที่มันจูงผีนะ อันนี้มันเป็นไหมจูงผี
อ๋อ ปกติเขาใช้ผ้าฝ้ายก็นั้นก็ได้ก็แต่ถ้าไหมจูงผีเจ๋งกว่า
ใช่ อันนั้นก็ได้ มันก็ดีกันทั้งหมดนั่นแหละครับผม นะฝ้ายก็ได้ไหมก็ได้
อันนี้นะครับที่เขาเรียกว่าไหมจูงผีก็คือสายสิญจน์ที่ทำจากผ้าไหมไอ้ใยไหม
ใช่ ใช่ครับ
เอาไปควั่นแล้วก็มา จูงผีไอ้ปู่นี่ใช้สูตรเรียกคนรัก
ใช่ ใช่เรียกคนรักกลับมาแล้วทับ
ไอ้ผมไม่ต้องเรียกนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้คนรักกินเลย
อ๋อไม่ต้องเอาเลย ตอนที่ยังอยู่ด้วยกันนี้เอาตัวนี้เลย
<laughs> นี่ <laughs> นะ
ถ้ามันหนีไปแล้วต้องใช้ตัวนี้เรียกกลับมา
ถ้าหนีแล้วปู่มีสูตรอีกนะครับ <laughs> สำหรับบ้านที่หนีกันไปนี่ใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนี้เรียกกลับ
ทำให้อย่างดีทุกคนนะครับ
ให้กลับมาแล้วก็เอาตัวนี้แนะนำตัวนี้เอาให้กิน
ให้กิน ตอนนี้หลงติดหนึบเลย
ไม่ไปเลย ก็นี่แหละผมถึงแนะนำว่าตอนที่มันยังไม่ไปเอาให้กินได้เลย
ได้ไม่ต้องมาใช้นี่
แล้วไม่ต้องมาใช้ตัวนี้
ได้ไม่ต้องมาหาปู่
ใช่ ผมส่งให้ก็ได้ ไกลขนาดไหนผมก็ส่งนี่ผมส่งต่างประเทศทุกวัน
ส่งต่างประเทศทุกวัน
ใช่ครับ
นี่เป็นสมุนไพรไม่เป็นว่านนะครับไม่ถือว่าเป็นสมุนไพร
ใช่
นะครับ
คือไปตรวจสอบแล้วก็ไม่มีอะไร ก็เป็นสมุนไพรธรรมดา
ไปตรวจสอบ คือ
สแกนก็สแกนรถไม่มีสารเสพติด
ไม่มีสารเสพติดไม่มีสารอันตรายใดๆ
ไม่มีใดๆครับผม
ครับ
ผ่านการสแกนมาแล้วครับผม
นี่นะครับนี่ไหมจูงผี
ครับ
ใช้ปกติใช้ผ้าฝ้ายก็ได้แต่ให้มันลึกลับหน่อยก็เป็นไหมจูงผี
ใช่ครับ
นี่
นี่ของตัวนี้
ทุกวันนี้มีคนมาให้ตามหาคนรักเยอะขึ้นไหมปู่
เยอะครับ
เยอะขึ้น
คือว่านี่แหละที่ผมเล่นผีมีแต่ฝ้ายไหมจูงผีมีตัวเดียว
คือที่เป็นเครื่องรางแบบว่าสายดำ แต่ไม่ได้ดำเดิมแล้วครับ
ไม่ใช่แต่ ว่าไม่ใช่ดำ
ที่เกี่ยวกับผี
ที่เกี่ยวกับผี
ก็ใช้ไหมจูงผี
ไหมจูงผี
ถ้าไหมจูงผีหมด เราเอาผ้าไหมไปให้เขาจูงผีไหมได้ไหมปู่
ก็เราก็
เราหาเชือกไหมไปให้เขาจูงผี
ใช่
เดี๋ยวนี้นะครับสิ่งพวกนี้หาไม่ยากนะครับ
หาไม่ยาก
ไหมจูงผีฝ้ายจูงผีนะครับแต่ที่หายากก็คือ ไม้หามผี
ไม้หามผี
ไม่ยังเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดิ
มี
ในโพนทองนี่เขายังหามผีอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
ปู่จะไปหาที่ไหน
อ้าว
ถ้าหาไม้หามผี
มันก็ต้องมี คืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นพวก ครูบาอาจารย์ตายเสีย เขาก็ต้องหาม
อ๋อก็ไปพลีกรรมมาจากครูบาอาจารย์ไม้ที่หามผีครูบาอาจารย์หรือปู่เตรียมไปเลย
คือไม่ได้เตรียมเขาทำหามอยู่แล้ว
เขาทำหามอยู่แล้ว
ใช่
นี่นะครับคือ ของที่เป็นที่เขาใช้เนี่ย มาใช้เป็นวัตถุมงคลได้
ใช่ครับผม
ครับปู่สายฤาษีมีการมีทำไซมีทำอะไรไหม
ใส่อะไร
ไซดักทรัพย์ไซเรียกทรัพย์ตะขอตะเขือมีไหม
มีแต่พวก ใส่ เราจะมี พวกคาถาหมากินความคิด เขียนใส่
หมากินอะไรนะ
หมากินความคิด
หมากินความคิด
ใช่
คาถาหมากินความคิด
ใช่เสกใส่ใส่แล้วแขวนไว้หน้าบ้านอย่างนั้นนะ
เสก เฮ้ยปูใส่ไว้มาเริ่มเลย โบ เอานี่ใส่นี่เคยไปดักปลาไหม
ไม่เคย
เอาแล้วมันไม่เคยติดปลาแล้วมันจะติดคนไหม
ติดดิ ใส่เขาแขนที่หน้ารถเอาไหมเขาไม่ได้ไปใส่ไหมล่ะดักปลาไหมล่ะ
นี่ อ๋อ นี่นะครับ ปู่ที่นี่ก็มีเครื่องรางเรียกคนปู่ก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับเรียกลูกศิษย์เหมือนกัน
ใช่ครับ เรียกเหมือนกัน
นี่
เขาอาศัยเราเราก็อาศัยเขา
นะครับเป็นเครื่องรางและวัตถุมงคลของปู่ฤาษีกานะครับ
ต่างคน ต่างคนต่างอาศัย
เบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ที่ บนปกคลิปเลยนะครับไม่ต้องถามหานะครับแล้วโทรมาหาปู่เลย ถ้า มาเอาเองเท่าไหร่ปู่
อะไร
อย่างอื่นอันนี้มาเอาเอง 2,500
ใช่
ถ้าอย่างอื่นอ่ะอย่างนี้
อย่างนี้อันนี้ น้ำมัน ว่านไก่แดง
มาเอาเองเท่าไหร่
มาเอาเองขวดละ100 บาท
มาเอาเองขวดละ100 บาท
ถ้าผมส่ง
300
300ครับ
นี่นะครับขอบคุณนี่นะครับ
นะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าวัตถุมงคลของปู่ฤาษีกา สายฤาษีนะครับไม่ใช่สายดำนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะพยายามถามให้มากที่สุดนะครับ
ไม่ใช่ครับ
คือไม่ได้เตรียมเติมกับปู่นะครับไม่ได้เขียนข้อ1ถามอะไรข้อ2ถามอะไรนะครับ
อืม อืม
คิดอะไรก็ถามสิ่งนั้นนะครับขอบคุณมากครับปู่ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ